กล่าวอะไรกับแฟนคลับกับบรรดาน้องๆสักหน่อยนึงนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับน้องๆนะครับ แล้วก็พี่ๆด้วยนะครับที่มาร่วมงานทำบุญวันเกิดในวันนี้นะครับ ที่บ้านราชาวดีนะครับ ผมก็บ้านหลังนี้ก็มีแต่ผู้ชายล้วนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านผู้หญิงด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก่อนนะฮะ ก็ไปเลี้ยงทั้งสองบ้านเลยนะครับ ผมก็ดีใจมากๆครับที่เห็นทุกคนนะฮะมาร่วมกันทำบุญวันนี้นะครับ ผมไม่เคยทำบุญวันเกิดแล้วคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ผมแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเลี้ยงน้องๆแล้วก็พี่ๆในวันนี้นะครับผมอ่าก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงอาหารในที่โรงอาหารกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมามอบมอบของขวัญอะไรนะครับอ๋อทำไมถึงเลือกมาที่นี่ล่ะฮะก็ปกติแล้วเนี่ยตามวันเกิดวันสำคัญอะไรเงี้ยต่อก็จะไปเลี้ยงเด็กพิการทางสมองเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อ่าก็จะมีเหมือนกันก็จะเป็นแบบเด็ก แต่ที่นู่นจะเป็นเด็กอายุสิบยี่สิบอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะไม่มีเกินนี้เกินนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเด็กพิการทางสมองด้วยแล้วก็เยอะครับที่กาฬสินธุ์ก็มีเยอะเหมือนกันประมาณ สองสามร้อย คนเลย ก็ไปเลี้ยงทุกปีนะครับผมแล้วพอมาที่นี่ก็ไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยก็อยู่ที่กรุงเทพก็เลยหาให้พ่อให้พี่หาว่าเอ๊ะเด็กพิการทางสมองประเภทนี้เนี่ยจะทำบุญได้ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ได้มาที่บ้านราชาวดีนะครับผมก็เมื่อกี้ได้เดินดูสักพักแล้วนะฮะในงานในเอ้ยไม่ใช่ในงานในโรงเรียนที่นี่นะครับ ก็มีหลายประเภทเลย ก็มีทั้งคุยรู้เรื่องมีบางประเภทก็คุยไม่รู้เรื่องเลย ชอบทำร้ายตัวเองด้วยนะครับผมก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับอยู่ด้านหลังเลย ก็คือช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะฮะอ้าวมาแล้วครับผม สวัสดีครับ
ค่ะก็นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่จะขึ้นมารับสิ่งของจากบรรดาเหล่าแฟนคลับทุกคนนะคะที่มอบให้ก็เดี๋ยวจะถืออะไร ก็เดี๋ยวทำให้รับมอบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยว
แชะภาพกันเลยนะฮะ
ก็เดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปเป็นพิธี นะคะ
ไม่ไม่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ลูกกล้องมันซูมได้
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยว